ส่วนในช่วงแรกนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากจะนำคุณผู้ชมไปติดตามชมเรื่องราวดีๆนะคะเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตานะคะเมื่อน้ำพระราชหฤทัยไหลล้นไปณพื้นที่ใดพื้นที่แห่งนั้นก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยความสุขใจเสมอค่ะเช่นเดียวกับพื้นที่ที่หุบกระพงซึ่งก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยื่นพระหัตถ์พระราชทานความช่วยเหลือขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากลำบากจนผ่านพ้นไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้จากรายงานค่ะ หุบกระพงพื้นที่แห้งแล้งขาดแหล่งน้ำได้ถูกเลือกมาพลิกฟื้นกลับกลายมาเป็นพื้นที่ทำกินของเกษตรกรด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเกษตรกรชาวสวนผักชะอำทรงห่วงใยความเดือดร้อนของเกษตรกรเหล่านั้นเนื่องจากไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองทำให้วิถีความเป็นอยู่ขัดสนแร้นแค้นจึงมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการพัฒนาที่ดินโดยได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลอิสราเอลเพื่อการพัฒนาชนบทหุบกระพง จึงนับเป็นโครงการตามพระราชประสงค์โครงการแรกในการพัฒนาชนบทของประเทศไทย
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ กรมป่าไม้นะครับก็เป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับแล้วก็เป็นที่ ป่าเสื่อมโทรมก็ทรงให้การพื้นที่ออกจากกรมป่าไม้และก็ทรงปฏิบัติตาม ระเบียบกฎหมายของกรมป่าไม้แล้วก็กรมที่ดินครับก็มีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้าไร่ เอ่อหนึ่งงานแปดสิบสองตารางวานะครับเป็นโฉนดของพระองค์ท่าน นะฮะใช้ในชื่อโฉนดก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับสาม สามแปลง รวมรวมแล้วทั้งหมดสามแปลงนะก็จัดสรรให้กับ สมาชิกเกษตรกรเนี่ย รายละไม่เกินยี่สิบห้าไร่
นายเจือนเตียวสีทองเกษตรกรวัยเจ็ดสิบปีที่อพยพตามบิดามาจากจังหวัดนครปฐมเนื่องจากไม่มีที่ดินทำกินได้รับพระมหากรุณาธิคุณในการจัดสรรที่ดินทำกินสิบห้าไร่ปลูกพืชผักไว้บริโภคปลูกกระเจี๊ยบแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จำหน่ายไปยังสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงทำให้ทุกวันนี้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อดีตอดีตมันก็ ที่ผมมาจากนู้นมันก็ปัญหาที่ว่าไม่มีที่ทำกิน นะครับปัจจุบันนี้ผมก็ได้ที่ทำมาหากินได้ที่พระราชทานนี่ นะครับผมก็ทำมาหากินในพื้นแผ่นดินนี้ทุกวันนี้ผมก็สุขสบายพอสมควรนะครับไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรใคร
นายเจือนเล่าถึงความภูมิใจที่ครั้งหนึ่งเคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่หน้าบ้านโดยนายเจือนรู้สึกรักและหวงแหนพื้นแผ่นดินที่พระราชทาน
ครั้งแรกเลยที่ได้เข้าเฝ้าก็คือท่านเสด็จที่บ้านพ่อผม ช่วงนั้นผมก็ได้กราบแทบพระบาทท่าน ใกล้ชิดมากครับ ตั้งแต่วันนั้นพอผมได้เข้าเฝ้าในหลวง ผมนึกว่า ผมจะอยู่ที่นี่ ก็ คงจะไม่ไปไหนแล้วครับ ผมจะอยู่ในที่พระองค์ท่านนี้ตลอดไป แล้วก็จะเก็บที่นี้จะไม่ยอมขาย จะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนี้ เพื่อเป็นมรดกตกทอดต่อไป
นางอ่อนเกษตรกรใจสู้ที่ได้รับพระราชทานที่ดินทำกินเลี้ยงลูกแปดคนด้วยความยากลำบากอดทนสู้ชีวิตไม่ย่อท้อเพาะเห็ดหลินจือเห็ดนางฟ้าปลูกมะม่วงหิมพานต์ขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวและปลูกผักสวนครัวเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไว้บริโภค นอกจากนี้ยังได้ขุดสระไว้เก็บกักน้ำเพื่อใช้ในยามแล้ง นับเป็นตัวอย่างของการทำการเกษตรที่สามารถใช้พื้นที่ทุกส่วนได้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ นอกจากนี้ยังภูมิใจที่ได้ส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรีและได้ทำงานที่โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาและโครงการตามพระราชดำริช่างหัวมัน
ดีใจเพราะว่าท่านประทานที่ดินให้เราทำมาหากิน ถ้าไม่มีพระองค์ท่านเราก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนเลย ลูกแปดคนไม่รู้จะหอบไปวางตรงไหน ก็ดีใจมากว่า สมัยก่อนเขาบอกไม่เคยได้เจอพระเจ้าอยู่หัว แต่เราก็ภูมิใจว่าเราได้เจอพระเจ้าอยู่หัว
นับเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีที่สายธารแห่งน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ไหลรินหล่อเลี้ยงให้ความชุ่มฉ่ำแก่ชีวิตของเกษตรกรชาวหุบกระพงที่ได้รับพระราชทานที่ดินทำกินทำให้ทุกวันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ขัดสนแร้นแค้นเหมือนในอดีตและได้ดำรงวิถีชีวิตอย่างพอเพียงตามอัตภาพของตนเองบนแผ่นดินพระราชาอย่างมีความสุข